ค่ะ มาตามแนวทางแม่ปัน งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้17ออกนอยปกติแล้วก็พิเศษ สุดยอดอีหลีแม่ปันมื้อนี้เพิ่นให้มาอีกแล้ว เพิ่นว่าจะไปตำลาวหรือว่าน้อยก็ได้ ซื้ออันใดก็ได้เพิ่นว่า น้อยก็ได้ฮานอยก็ได้ลาวก็ได้ จะเป็นตัวใดแม่ปันให้มาด่วนๆลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณยาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้หมอรวยนำเงิน FC ถือ17เลขผูกเสียอยู่ บ้านเนาะ
ค่ะ
นะครับ ก็เจ้าถือ17นำมาสั่นฮานอย แล้วก็มีคุณจิรกรเนาะสิวันไหนมาตั้ง500จากก้อนล่ะ เจ้าได้ไปกดเงินมาให้ก็เลยมาพร้อมทีเดียวกัน สองอย่างเลยนะครับ เป็นเงิน700เด้อคุณยายเด้อ ส่งถึงมือเด้อพี่น้อง
สาธุตกตกหมานหมานเด้อซื้อบัดใดให้ได้บัดนั้นเด้อบอกบัดใดให้ซื้อได้บัดนั้น
อวยพร FC จ้ะยาย
ให้ถือสุดเจียสุดเจียเด้อสาธุ
โอ้สาธุ
สาธุ
นะครับ คุณยายแล้วก็มี ฝัน ว่าสิลงออกเล่าแล้วไปออกฮานอยเนาะ
จะซื้ออันน้อยจะซื้อเสย
แต่ผู้ได้เสือฮานอยหมานได้ไหมตุ้ย
มันเข้าสองน้อยเลยยาย
อืม
เขาสองอันไหม 17 ตัวเดียวไหม
เขาพิเศษกับปกติมันมีสองน้อยก็คือเข้าสองอันก็สิถือสองอัน
เออ อันหลักขันยามเฮาเฮ็ดได้แล้วก็บอกเขาว่าเลขเพิ่นนี่เขาสู่อันวางที่โลด
เขาเจ้าก็ซื้อ
อยากซื้อหยังก็ซื้ออันใกล้อันใดซื้ออันนั้นวางที่
ไปหาน
แม่น
เพราะว่ามันออกสุเทีย
ไปเนาะ
แม่นอยู่เด้เนาะเฮาฝันอันใด
เออมันถูกสุเทียแต่ว่าคนซื้อบ่ถูกหม่อง
เฮาฝันอันใดคือไปอันนั้นเนาะไก่อันใดเอาไปอันนั้น
ผู้บ่ได้ แม่นบ่ล่ะ อืม
แต่ขนาดเนาะเรื่องมักได้ก็ซื้อรถพี่น้อง
ผู้ใดมีทุนหลายเนาะ
ผู้ได้มักไทยก็ซื้อไทย ผู้ได้มักรัฐบาลไทยก็ซื้อผู้ได้มักเพื่อนบ้านก็ซื้อ
ไปมักฮานอยก็ซื้อติ
ท่านได้จักอันไปนี่
ก็ได้แล้วละหลายเจ้าหลายบ่อละ
อันใด บ่หมายถึงว่าทายเราไหมเราถามมาได้จักทายจักเที่ยบ่
บ่
วางพื้น
ผู้อื่น
ผู้อื่น
ก็ไปกันละยายวันนี้ก็สิมาเจ้าละวันนี้ เอายายฟันว่างได้มัน
เอากูก็ถืออีกซ้อนละเนาะ
ว่าให้ดีแล้วพอตะมันเนี่ย
ถือก็ถือ FC ก็ถือก็ได้เงินอีกจ้ะ
เล่าได้บ่ได้มีเหล้า
มื้อนี้มีลาวได้มัน
ว่ามีเหล้าเลยมาแต่แก้วมื้อนี้มาเอาเหล้าหรือพี่น้องจะไปเที่ยวฮานอยก็ได้แต่
ฮานอยก็ได้แม่นบ่จักมันสิไปหม้องใดซื้อไปหมด
เออ แต่ว่ามันสิไปหม่องใดแล้วเฮาก็บอกว่าถือ
เดี๋ยวซี่ก็คอมเมนต์มาตามแม่ปันแน่ๆซั่นน่ะ
มื้อนี้มีลาว
เอาลองเบิ่งยายสิว่าฝันว่าจังได๋เฮาก็
ฝันว่าจั่งใดมื้อนี้มีลาว
ถามความฝันเบิ่งเนาะเอาแม่ยายฝันได้ก็ว่าสู่พี่น้องฟังเลยครับ
โอ้ยแขนจังซี่ละตุ้ย
เจ็บค่ำไปเลยเนาะ
เอ้ามันคือลานปวดเนาะ
เป็นไปค่ำ
มองมันหักทันคำ
หนหัก เลียด
ปวดตัวยามคืนก็ปวด
ดีได้เลยยายบ่คือหมู่
เลข
เรียกฝันมาหลายตัว
เออหลายบ่หลายโตจังซี่ล่ะมันจั่งได้เงิน
เรียกยาย
ของคนอื่นว่าซั่น
ไอ้หลายก็เป็น6ตัวนั่นล่ะ
เต็มหน้ากระดาษ
หลายหกตัวก็ถืออยู่ดีล่ะเนาะมัน
เฮ้
หลายก็สิแม่นของ
ก็ยังมีบทถืออยู่ดิในหันลางคนหกตัวบ่ถือจักตัวก็มีได้ว่าบ่ถือ
ส่วนมากน้อยๆมันจั่งซื้อง่ายนั่นล่ะ
เออ
มันจั่งบ่ได้
บ้านนี้ก็น้อยคือเก่า
นั่นแนวดีแม่เนาะ
เอ๊ะคือดีแท้
FC มักเดี๋ยวสิซื้อฮานอยนำยายลองเบิ่งอยู่มื้อแลง มา
บาดนี้ก็น้อยคือเก่า
อ่ะฝันได้ยาย
ตัวดี
ฝันบ่หลายเด้
เออ
ฝันว่ายางมาเห็นอัน เขายืนอุ้มเด็กน้อยอยู่ผู้เดียวกลางเดิน คือ41
อืมเดี๋ยว <laughs> แค่นี้
กลับเท่านั้น มีเท่านั้นโตเดียวโคโล
จบโอ้คือดีแท้
เขาอุ้มเด็กหน่อยกลางเดิน
เออ
อืม
เลยว่าเอ้า
ผู้ได้อุ้มเลยคนหนุ่ม
มันเฮ็ดหยังล่ะนั่นว่าซั่นก็เลยย่างไปย่างไปเขา
อืม
เอาเด็กน้อยนั่งนี่ไหมทางนี้กอดเอิกเด็กน้อยจังซี่ยืนเที่ยงที่ลี่อยู่
ยายบ่เป็นผู้เฒ่าติยายมัก41ติ
ฮะ เอ้ายายบ่ได้อุ้มเด้
ยายไม่ได้อุ้ม
โอ้ยายบ่ได้อุ้ม
ผู้อื่นได้อุ้ม
โอ้ติ
ผู้อื่นอุ้มแต่ว่าแฮงเป็นวัยกลางคนมันบ่ทันแม่นผู้เฒ่า
โอ้มันเป็น4 เนาะ
เป็นไม่ยิ่งบ่
เออมันเป็นผู้หญิง
ผู้อื่นอุ้ม
เออ
ว่ามันยายอุ้มเด้ที่ว่าเก่า
บ่
บ่ งวดนี้รู้สึกว่ามีหลายคนได้ฝันแบบนี้ ฝันอุ้มเล็กน้อยเนาะ
ฝันอุ้มเด็กน้อย
หลายคนอยู่เด้
อืม
แม่นว่าแม่ตุ้ย
แม่นงวดนี้คนฝันจังสิหลายคนยายอ่อนศรีเนาะผู้หนึ่ง
แล้วอ่อนสีพยามาน
พ่อใหญ่หมาน
วันสีใส่ละ
บ้าน
บ้านป้าหวายพุ่น
แน่
โอ้ยลืม
โอ้
เดี๋ยวตัด <laughs>
เอานะครับนี่ละทางบ้านพุ่นละ
1 4 4 1
แล้วก็ มีพยาบาลเนาะ ฝันอุ้มเล็กน้อยเนาะนะครับ ถือว่า ฟันเข้ากันวันนี้อาจจะมาออกมื้อนี้ล่ะ ฟังเล่าหรือข้าน้อยก็ได้
ตามธรรมดาปกตินี่คันแม่นผู้เฒ่านี่มันคือแม่นเก่าหนึ่งโลดอันเฒ่า
แม่น
มันเป็นซั่น
แต่วันนี้ยายไปได้อุ้มเอง
เออย่างไปเหรียญเขายืนที่นี่เอ้ามันเฮ็ดอีหยังนอนมันจังยืนอยู่หั่น เลยว่าจั่งซี้เลยย่างมาเบิ่ง ย่างมาเบิ่งเพิ่นเห็นอุ้มเด็กน้อยยืนที่นี่อยู่
น้อยส่ำใดคือน้อยๆน่ะบ่
น้อยๆอยู่พ่อให้ว่านั่งก็สิบ่ทันเป็นดอกคือ
โอ้
พ่วมสิดาวดิวนี่ล่ะเอาใส่จังซี่
ก็เป็นหนึ่งน่ะเนาะน้อยปาน
เออ
น้อย เดี๋ยวยังไปตัดดอกกันป้าหวาย
หรือจะเอายายเห็นนำเป็น914บ่สามตัวบ่มักบ่
บ่
บ่เห็นสาม
ว่ามันหลายตัวแล้วเนาะ
เอา
แล้วเอาสองตัวนั่นล่ะ
สองตัวซ้ำนี่บ่
มันจะง่ายเนาะ
เอาง่ายๆคือยายว่านี่ล่ะอย่าไปหาเฮ็ดกินยากแล้วอ่ะ
อันนี้ล่ะ แม่นอยู่
เอากินง่ายๆไวๆล่ะซื้อได้ถือพร้อมโลด
ซื้อก็ซื้อง่ายเนาะ
เออ
เดี๋ยวมื้อแลง
ซื้อใช้ก็ซื้อเนาะ
สิจัดฮานอยอยู่มื้อแลง
ผู้ใดเคยหมานตัวใดเคยอยากซื้อตัวใดก็ลองเบิ่ง
อืม
สำหรับยายเพิ่นบ่ให้หลายตัวดอกเพิ่นฟัน
เออ
เพิ่นว่าเมามื้อนี้บ่ถือซะเต็มว่าโอ้คักแท้ยายเอา
ถูกนั่นแหละเนาะ
มันถึงความยายว่าเด้อพี่น้องเนาะ
ซื้อง่ายจ้อยเนาะสองตัวหนึ่งเนาะ
14 41นี่ล่ะนะครับ ตัวแดงๆได้มาเลยเขียนให้เนาะ สิเป็นเพื่อนบ้านก็ได้เป็นฝั่งลาวก็ได้เนาะ
โอ้ยหมดแรงกัน
แต่ว่าช่วงนี้ย้ายไปเพื่อนบ้านดีได้ช่วงนี้
แม่นอยู่ของยายเนาะ
อาจจะไปทางฮานอยหรืออาจจะไปทาง
ฮานอยก็ได้
ตำลาวก็ได้มื้อแรกเนาะ เลยมักเลขย้ายก็
มันมีลาวนำมื้อนี้
ก็ลองเด้อนะครับ
ลองทั้งสองอย่างน่ะ
เออ
ได้ตัวเดียวห้างเดียวนี่แหละ
ผู้ใดเคยซื้ออันแนวใดก็ซื้อไปโลด แต่ว่าออกมาอันบ่พลาดจักเที่ยแต่ว่าซื้อบ่ถือแนวมันเท่านั้นล่ะ
<laughs> นะครับ เพิ่นฝันบ่ได้ตีง่ายเด้ตีบ่ยากคือหมู่ให้เพิ่นจำได้ยาวก็ยาวจนจะหลับบ่ได้ต้องผู้สัมภาษณ์ก็ได้ อันนี้เพิ่นมันหน่อยๆพอดี
มันเลยจบไว้
กำลังถ่ายง่าย
<laughs> มันเลยจบ
แต่ว่าเขางงเอายายคือจำได้ว่าซั่นน่ะ
ยายฝันแล้วจำดีติ
เอายายเอาทดสอบเอาทดสอบนี่ติ
ทดสอบ
เฮาสิทดสอบเพิ่นยายเลขหกตัวตัวใดที่เจ้าฝันล่าสุดนี่
<laughs> แต่โดน เลยเนาะ
056429
นั่นเห็นบ่แม่นได
แม่นบ่นับบ่ก่อน 056429 แม่น
ได้แม่นบ่ แม่นละ
หกตัวแม่นอีหลี
<laughs> เห็นบ่แม่นบ่เอา
แม่นเนาะจำได้นะยายความจำดีอยู่เนาะ
จำแม่นบ่ เอ อเนี่ยจำแม่นครับยาย
หาลางคนจำบ่ได้ฝันอีหยังก็ได้อันคันอายุส่ำยายนี่
เว้ยนี่
จำบ่ได้เลย
โอ้ยหน่อยก็นี่ก็บ่ได้เป็นเด้อคน
แม่นอยู่น้อยกว่านี้ก็ยังหลาย
เจ้าถามย้อนหลังไปบักหา6-7 เดือนแล้วได้สบายเด้อเนี่ย
ติความจำดีอยู่
เออ
สิหาหกเรียนหนังตาอัน
เออ
ตั้งวันเฮาบอก00ก็ยังจำได้เท่าซุมื้อนี้อยู่
เด้เออแล้วลืมอยู่
เออ หลานยายอิน
เออนั่นแหละ
<laughs> ไปนอนอยู่เฮียนยายฟันล่ะฝัน
โอ้อันตกสางอันตกอันบวกเนาะ หรือไฟฝัน
ก็
เนี่ย
สิกู้มันซั่นดอก
เอออันเจ้าย้ายฝันบ่หรือเมียฝันก่อน
กูนี่ล่ะฝัน
โอ้
อันเดินนั่นล่ะตุ้ยเดินเป็นสวนอยู่หั่นล่ะ อันซื้อน้ำ
โอ้ยเดินอัน
แม่ซูนล่ะเออ
หลังบ้านยายทันน่ะ
เออที่กูเด้น่ะ
ติ
เออ
หม้องยายทันปลูกกล้วยหลายๆน่ะ
เออ
เพิ่นก็ยังจำได้เนาะหมู่หันเนาะ โอ้ความจำดีๆคุณได้เอ้าเฮาก็บ่เวลามันสิหลายตัว
แม่นอยู่ฟ้าวเอาไปลง
พี่น้องสิบ่แม่นพี่น้องสิงง
เนาะ
เอานี่ล่ะเอานี่ล่ะยายเอาเว้าไม่ได้ยายฝันว่าไดก่อนงวดนี่อันที่4นี่
ฝันว่ายางมาเห็นเขายืนอุ้มเด็กน้อยที่รี่อยู่เลยว่ามันเฮ็ดอีหยังมันมาอยู่ผู้เดียว ก็เลยย่างมาเบิ่งเลยมันเขาอุ้มเด็กน้อย ซ้ำนี่ล่ะฝัน
นี่ล่ะจังง่าย
มียิ่งกลางคนอุ้มเด็กน้อยมียิ่ง
เออ
คืออุ้มเด็กน้อยผู้ชาย
เด็กน้อยบ่เรียกผู้หญิงผู้ชายดอกแต่ว่ามันเป็นเด็กน้อยเอา
มันก็สิเป็น
โอ้ย
มาหนึ่งอย่างเดียว
หนึ่ง
ให้น้อยเกินไปตีหนึ่งอย่างเดียวเนาะ
จ้ะ
เออ
แม่นๆบ่มัน
เอาตามความยายว่าล่ะว่ามันต้องหลายตัวดอก
เกี่ยวกับหนึ่งกับชายดอกหนึ่งอย่างเดียว
เอาเขียนๆเด้อพี่น้อง14 41เลขยายว่าบ่ให้เอาหลายงวดนี่นะครับ
คนฝันแบบนี้หลายอยู่คือยาย
งวดนี้ก็บ่แน่เด้อผู้ใดมักคลิปนี้ก็ไปรัฐบาลไทยอะไรเนาะ
หลายอยู่เดะ อาแบบนี้
มันหลายคนไหมมัน
มันหลายคนฝันแบบจั่งซี้ล่ะ
หรืออาจจะหลายคนมาทบมือนี้มือเดียวก็ได้
แม่นอยู่
<laughs> ก็เป็นไปได้กันนี่เด้
นั่นล่ะคันบ่ออกตัวนี้ก็ซื้อเลขกันนั่น
แม่นอยู่
เอานะครับผู้ใดมักย้ายก็
ซื้อเลขรัฐบาลไทยว่าติ
เออ
อยากซื้อไทยก็ได้อยากซื้อฮานอย
อยากซื้อหยังก็ซื้อไปเลย
ตามล่ามือนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าทีนี้เขาก็ตั้งใจว่ามือนี้ล่ะ
อา ตั้งใจสิเอามื้อนี้เนาะ
พี่น้องผู้ใดมักเตยก็ไปโหลดทั้ง หมอสองหมองนี่ล่ะหมอเลยว่า
น้อยกับลาวติ
น้อยกับลาวเอาให้โชคให้มานเด้อนะครับสำหรับในทางเมียปัน
แม่นอยู่ ก็สิซื้อนำยายอยู่มื้อ
ฝันดีฝันแม่นนะครับเพิ่นว่ามาทำมื้อนี้สิบ่ถือเขาดอกเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ สิซื้อนำเลาอยู่มื้อนี้เพราะว่า
เอาให้โชคให้มานขอบคุณคุณย่าหลายครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ